ก่อน ผ่าแผนแห่งการเลือกของนักขายมือทองเขาเลือกยังไงเขาถึงเป็นนักขายมือทองนะคะเขาเลือกยังไงคะฟังดีๆวันนี้นะคุณจะตัดสินใจเลือกสินค้าคุณอย่าเลือกจากการที่คุณคิดว่าคุณอยากขายอะไรฟังดีๆอย่าเลือกขายสินค้าออนไลน์จากการที่ฉันอยากขายอะไรฉันชอบขายอะไรแต่จงเลือกสินค้าจากการที่คนอื่นอยากได้อะไรมากกว่าเออนี่คือหัวใจของการขายเลยค่ะวันนี้ถ้าคุณจะรวยคุณต้องเลือกให้ถูกคือเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลือกถูกชีวิตก็เปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางไหนล่ะคะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนของกองเงินจมเลือกถูกชีวิตเปลี่ยนเงินเยอะของไม่พอขายการเลือกจึงคือหัวใจอันดับต้นอันดับหนึ่งที่ครูเอามาให้คุณในวันนี้ใน อี พี หนึ่งค่ะเราอย่าเลือกเพราะเราอยากขายอะไรแต่เราจงเลือกเพราะลูกค้าอยากซื้ออะไรนี่คือหัวใจค่ะนี่คือคีย์แพงมากของการเริ่มต้นรวยค่ะถ้าวันนี้เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างที่บอกฟังให้ดีนะคะอุ๊ยฉันเป็นคนสวยเพราะฉะนั้นฉันต้องขายแต่ของสวยๆฉันชอบขายของสวยๆฉันชอบขายกิฟต์ฉันชอบขายต่างหูฉันชอบขายความสวยความงามฉันชอบขายนี่ฉันชอบขายนั่นผิวฉันสวยฉันต้องขายอันนี้อะไรแบบนี้นะคะคุณเลือกจากสิ่งที่คุณชอบชอบขายอยากขายผิดค่ะตามทฤษฎีแล้วนะคะคุณไม่ควรเลือกเริ่มต้นธุรกิจจากสิ่งที่คุณชอบขายอยากขายมันค่ะคุณชอบขายมันแต่ไม่มีคนอยากซื้อคุณก็มานั่งขายใครคะถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจงเลือกจากแนวคิดความคิดหรือสิ่งที่คุณรีเสิร์ชมาแล้วหรือสิ่งที่คุณหาข้อมูลมาแล้วค่ะคุณฟังดีๆทำไมครูเติบโตแล้วครูจะเติบโตก้าวกระโดดอีกไม่รู้กี่เท่าตัววันนี้เห็นไหมคะครูก็ได้รับข่าวดีคุณหมอค่ะคุณหมอที่ประเทศเยอรมันท่านเป็นคนอังกฤษนะคะติดต่อพี่บี ยู เค มาคุณหมออยู่ในห้องผ่าตัดนะคะเป็นหมอห้องผ่าตัดสั่งชาเราไปกินสิบกล่องค่ะกรี๊ดไหมคะคุณฟังนะคะคุณหมอประเทศเยอรมันท่านเป็นคนอังกฤษท่านจะกล้ากินของเบเบไหมคะท่านจะกินของที่เออมาตรฐานคืออะไรยังไงมันมาจากไหนมันล้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมคะอ่ะ นี่คือสิ่งที่ครูกำลังให้คุณมองเห็นอะไรรู้ไหมคะ ฟังให้ดีนะคะว่าทำไมครูถึงเติบโตทำไมแบรนด์ครูถึงเติบโตฟังวิธีคิดของครูแล้วคุณเอาไปปรับใช้กับวิธีคิดของคุณ หรือเอาผสมผสานกัน ครูบอกแล้วนะในวันที่ครูมาขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ เริ่มต้นไม่ได้คิดที่จะขายเลยฟังนะคะไม่ได้คิดที่จะขายเลยค่ะทำมากินค่ะ จะขายได้ไงทุนก็ไม่มีเงินก็ไม่มีจะทำยังไงตอนนั้นล้มล้มละลายเลยนะคะตอนนั้นคือธุรกิจไปไม่ได้สักธุรกิจล้มทุกโรงงานลูกชิ้นเอ่ยฟาร์มปลาเอ่ยร้านอาหารเอ่ยล้มระเนระนาดหมดเลยค่ะ ไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินแล้วจะไปทำธุรกิจอะไรเพราะฉะนั้นเลิกคิดไปเลยตอนนั้น แต่อย่างที่บอกค่ะครูป่วยหนักมากนะคะ ผ่าตัดไปแล้วรอบนึงรอบสองเส้นเลือดใหญ่ฉีกขึ้นมาถึงนี่ต้องไปผ่ารอบสองปรากฏว่าพอไปหมอบอกผ่าไม่ได้แล้วนะคะไม่สามารถที่จะผ่าได้แล้วเพราะมันเซาะขึ้นมาสูงมากนั่นแสดงว่าครูมีระเบิดเวลาตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกต้องไหมคะเพราะผ่าไม่ได้แล้วแล้วเส้นเลือดอะค่ะมันเซาะมันเซาะสูงแล้วนะคะด้วยจากฟิล์มด้วยจากที่เอ็กซเรย์ด้วยจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะผ่ามาแล้วสิบกว่าปีนะคะสิบสี่ปีนะแต่อันเนี้ยค่ะ แปดปีมาแล้วค่ะที่ผ่าไม่ได้อีกเลยแล้วก็ตัดสินใจไม่กินยาตัดสินใจไม่หาหมอแปดปีแล้วนะคะที่ครูไม่เคยหาหมอเลยไปเช็คประวัติครูได้ค่ะนอกจากไปตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อจะได้ดูว่าปอดตับไตไส้พุงเป็นยังไงบ้างนะคะผลปรากฏว่าคุณคะ perfect หมดนะคะ คือประมาณแบบไม่บอกหมอว่าเป็นโรคหัวใจหมอไม่รู้อะค่ะเออคุณคิดดูนะคะดิฉันไปตรวจสุขภาพแบบตับปอดตับไตไส้พุงหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เคยหาหมอเรื่องเจ็บป่วยเลย แล้วครูจะบอกนะคะ ครูหาตัวช่วยมาตลอดแล้วหลังจากนั้นค่ะครูก็ทำมาแจกอย่างที่เคยเล่าไปแล้วทำมาแจกในสิ่งที่เราอ่ะกินแล้วดีกินแล้วโอเคสามีเราจากที่เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้หมอสั่งผ่าตัดด่วนก็ไม่ไปผ่า เอาไปให้กินอ้าวก็ดีเดินได้ทุกวันนี้ไม่ได้ผ่าค่ะ คุณมีใบนัดผ่าสองโรงพยาบาลโรงพยาบาลหลวงกับโรงพยาบาลรัฐนะคะไม่ไปค่ะทั้งสองที่เลยทุกวันนี้เป็นไงคะเหมือนที่คุณเห็นบอสอะค่ะนั่นคือไม่ผ่านะคะ เราจึงคิดว่าเฮ้ยเรามีของดี เราทำยังไงดีเราผลิตมาเยอะเราผลิตมาเพื่อกินแต่มันมีเยอะเราก็จึงเอาไปแจกจ่ายให้กับคนที่เรารักคนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทค่ะ ไปแจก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 แล้วปรากฏว่าเฮ้ยสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยคือมีคนกลับมาตามหามีคนมาถามหามีคนมาถามว่าซื้อที่ไหนขอซื้ออยากได้นะคะเอาไปแจกใครทุกคนจะต้องกลับมาอยากได้เหมือนกันหมดเลยที่เป็นสิ่งที่แบบคุณดูนะนี่คือการตลาดที่มันงอกขึ้นมานี่คือการรีเสิร์ชที่เราแทบจะไม่ได้คิดเลยว่าเราจะทำธุรกิจ แต่มันงอกขึ้นมาจากการที่เฮ้ย เขาอยากกินเฮ้ยเขาอยากได้เฮ้ยไปซื้อที่ไหนคุณดูสิ เขาเรียกว่าอะไรคะไม่ได้คิดจะทำการตลาดเลยนะแต่มันมาเอง นั่นแสดงว่าเฮ้ยความต้องการมีเว้ยความต้องการมีหลังจากนั้นฟังดีๆนะคะหลังจากที่ครูแจกไปแล้วกลายเป็นคนที่ครูแจกอะค่ะกลับมาขอซื้อซื้อที่ไหนฝากซื้อหน่อยบางคนโทรมาเพื่อนพี่อูน้ำหนักร้อยกว่ากิโลเคยทำงานอยู่ด้วยกัน คุณเชื่อไหมไปตรวจคนน้ำหนักเยอะเนาะก็จะมีไขมันความดันเบาหวานอะไรทุกอย่างอะค่ะปรากฏว่าโทรมาหาบอสค่ะต้องการจำนวนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่เรากรี๊ดหนักมากตอนนั้นเราก็ไม่ได้กรี๊ดกันหรอกค่ะแต่เราก็แบบมาพูดให้ฟังอะค่ะว่าเราแบบฟินกันสุดๆอะค่ะนั่นคือที่มา ทำให้ครูค่ะมาแบ่งใส่ซองขายไปขับรถไปร้านเบเกอรี่นี่เล่าให้ฟังเลยนะคะแล้วเพื่อให้ทุกคนดูคิดและวิเคราะห์ตามอะค่ะครูขับรถไปร้านเบเกอรี่เพื่อไปซื้อไอ้ซองซิปอะค่ะ ที่เขาไว้ใส่ขนมคุกกี้เอาไว้ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นซองสีทองทองอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณเชื่อไหมใส่ทั้งแคปซูลใส่ทั้งตัวชาชงตัวเนี้ยค่ะนะคะตัวชาชงตัวนี้ที่เป็นซองชานะคะแล้วก็ใส่ตัวที่เป็นแคปซูล ที่ใส่ซองสีทองทองนะคะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเอาไปขายซองละร้อยฟังดีๆนะเอาไปขายซองละร้อยโดยไม่คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยนะคะว่ามันจะเป็นธุรกิจเติบโตมาเป็นร้อยล้านพันล้านได้ไม่เคยคิดค่ะบอกเลย เพราะตอนนั้นนะคะมันไม่ได้คิดอะไรได้ไกลเบอร์นั้นหรอกค่ะแต่ฟังนะคะ หลังจากที่ นะคะหลังจากที่ครัวค่ะไปซื้อซองแล้วเอามาใส่แล้วเอาไปขายซองละร้อย ขายได้ทีละสิบซองยี่สิบซองร้อยซองห้าสิบซอง โอ้โหมันขายหมดได้ยังไงคุณคิดภาพดูนะจากที่ครูไม่ได้คิดที่จะขายเลยตอนนั้นยังไม่ได้จดอย.ด้วยซ้ำ นะคะ โอ้โหมันทำให้เราอะค่ะมองว่าเฮ้ย มันยังมีคนกินแบบสมุนไพรด้วยเหรอวะอะไรแบบเนี้ยคุณเข้าใจเนาะโมเมนต์ของเราแบบยังยังไม่ได้แบบเป็นโตมากอะค่ะนะคะยังไม่ได้แบบมองตัวเองว่าฉันเป็นวัยที่จะต้องกินสมุนไพรแล้วเหรอวะอะไรแบบเนี้ยค่ะนี่คือที่มาค่ะทำให้การ research มันเกิดขึ้นเอง ครูเริ่มเจาะแล้วว่าเฮ้ยคนรักสุขภาพมองหาเหมือนเราเยอะเลยเว้ย แต่ถ้าเราเป็นต้น กำเนิดอะถ้าเราเป็นต้นกำเนิดอะ มนุษย์เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่ป่วยแล้วไม่มีใครค่ะที่จะมองหาทางเลือก แน่นอนเรารักษาด้วยแพทย์เรารักษาด้วยโรงพยาบาลแต่ในใจมันคิดว่ามันจะต้องมีคนแบบฉันสิที่เลือกที่จะไม่กินเคมีมันต้องมีคนแบบฉันสิถ้าเลือกได้ขอเลือก หรือจะดีไหมรักษามาเป็นห้าปีสิบปีแล้วไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยต้องมองหาทางเลือกนี่คือสิ่งที่สมองอะค่ะ เขาเรียกอะไรคะมันประมวลผล เพราะครูบอกแล้วนะครูจบเกียรตินิยมนะคะครูจบมาแล้วครูจบในเรื่องการคิดวิเคราะห์การคำนวณจบบัญชีจบคำนวณ เพราะฉะนั้นครูจะคิดวิเคราะห์การตลาดออกคิดวิเคราะห์ในเรื่องของ Demand Supply เพราะเราเรียนมาเฮ้ยในเมื่อมันมีความต้องการซื้อ นั่นแสดงความต้องการขายมันต้องเกิดแล้วเนี่ยเนี่ยคุณดูนะคะนี่คือจุดกำเนิด เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาค่ะครูทำ research ของตัวครูเองเลย คนที่เอาไปกินคนที่ซื้อไปครูจะโทรถามเลย เป็นยังไงบ้างเอาไปให้ใครกินบ้างแล้วเกิดผลอะไรบ้างครูเก็บ ทุกคนค่ะ เก็บทุกคนเก็บรายชื่อครูมีรายชื่อมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จดไว้ทุกคนจดไว้ทุกเคสจดไว้ ว่าเขากินกี่วันเขารู้สึกยังไงเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ากินแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นโอ้แม่เจ้ากินแล้วจะดีแบบนี้โอ้แม่เจ้ากินแล้วคนนั้นมาบอก คุณฟังดูนะมันมาจากการรีเสิร์ชค่ะมันมาจากการเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเห็นในระหว่างทางก็คือเฮ้ย ทางเลือกมันอาจจะเป็นทางรอดของคนป่วย ครูไม่ได้เก่งสมุนไพรไม่ได้เก่งเรื่องอะไรทั้งนั้นแต่กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นวิชาการหรือเรียนครูก็ไม่แพ้ใครนะคะก็เรียนสูสีที่หนึ่งที่สองเกรดเฉลี่ย สามจุดแปด สามจุดเก้า มาตลอด แต่กำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะกำลังจะบอกว่านี่คือมิติใหม่ที่เราต้องคิดค้นละ นั่นแหละค่ะ คุณเห็นอะไรไหมคะ พอเรารีเสิร์ชตลาดถูกพอเราเจาะกลุ่มตลาดได้พอความคิดเราเดินคุณคะนี่คือการเลือกค่ะ ครูจึงเลือกเดินทางสายสุขภาพค่ะ เพราะเราเล่า story เราได้แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงเรื่อง สตอรี่ story อะไรหรอกนะเพราะยังไม่ได้เข้าสู่โลกออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นคือที่มาค่ะที่ทำให้ครูค่ะเดินทางไปพร้อมกับการขายของตัวเองเล็กๆน้อยๆครูเห็นการซื้อซ้ำ ครูเห็นความต้องการของตลาดที่มากขึ้น ครูเห็นคนที่อยู่ตามแบบบ้านนอกรากหญ้า ไม่มีใครน้อยมากที่ไม่เป็นความดันเบาหวานไขมันน้อยมากที่ไม่เป็นโรค น้อยมากที่ไม่เป็นโรคอะไรนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะต้องไปหาหมอโรคความดันเบาหวานไขมันภูมิแพ้โรคอะไรสารตะสารพัดมากๆคุณฟังนะคะนี่คือการที่ครูค่ะเลือกจากการทำรีเสิร์ชด้วยตัวเองเลยเห็นไหมคะโดยยังไม่มีใครยังไม่มีคุณแม้แต่คนเดียวยังไม่มีใครร่วมเดินทางนั่นแสดงว่าครูก็จุดกำเนิดไม่ต่างจากคุณเลย จุดกำเนิดของครูไม่ได้ต่างจากคุณเลยค่ะ ครูยากกว่าคุณอีกเพราะครูค่ะต้องทำการตลาดเอง รีเสิร์ชเองโทรถามเองเช็คเองไปหาด้วยตัวเองไปนั่งพูดคุยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง สร้างความเชื่อมั่น ทุกคนเรียกครูว่าหมอ นะคะ ทุกคนเรียกครูว่าหมอค่ะ เพราะสิ่งที่เขากินเข้าไปอ่ะโอ้โหแม่เจ้าไม่อยากจะพูดเล่าไม่ได้นะคะถ้าเล่าได้แหลมกว่านี้อีก คุณดูนะคะนี่คือประสบการณ์ตรงๆที่ครูมาเล่าให้คุณฟังเพราะจากนี้ไปคุณต้องเลือกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบทนี้สำคัญมากคุณว่าจริงไหมถ้าวันนี้คุณจะเลือกขายอะไรไม่ใช่แค่กระแสถ้าคุณเลือกกระแสฟังให้ดีวันนี้ฉันจะขายสินค้ากระแสที่มาไวโอ้โห กำลังดังเลยเว้ยดังมากบนโลกออนไลน์ดังในโซเชียลดังในโทรทัศน์ทีวีดังในวิทยุ คุณก้าวเข้าไปคุณออกให้ไวค่ะ สินค้ากระแสมาไวไปไวค่ะเพราะฉะนั้นครูจึงยึดสินค้าสุขภาพ แล้วเป็นกระแสตลอดกาลนะคะไม่ออกไวเข้าไวค่ะคนกินแล้วต้องกินซ้ำคนต้องซื้อ จำนวนเยอะไม่ใช่ซื้อไปชิ้นเดียวไปชิม เวลาคนซื้อของครูหรือเวลาคนที่อยากได้สินค้าครูครูพูดชัดเจนนะคะอ๋อถ้าซื้อชิ้นเดียวก็จะรู้แค่รสชาติก็จะรู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะ กินไปแล้วมันแบบวิเคราะห์ได้นิดหน่อย ถ้าอยากรู้เรื่องต้องกินหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนครูบอกแบบนี้ทุกเคส คุณดูอะไรนะคะ วันนี้เราจะเลือกอะไรเราเลือกจากที่เขากลับมาซ้ำไหมคือสิ่งที่คุณต้องรีเสิร์ชและทำการบ้านสำหรับสินค้าที่คุณจะเลือก เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันเกิดผลลัพธ์จะมีการกลับมาซื้อซ้ำจำไว้อะไรก็ตามที่มีการซื้อซ้ำคุณจำไว้ค่ะสินค้านั้นคืออมตะไม่ใช่กระแส สินค้าอมตะกับสินค้ากระแสจะต่างกันมากสินค้าที่คนกลับมาซื้อซ้ำผลิตแล้วเท่าไหร่ไม่เคยพอขายผลิตขึ้นเป็นขั้นบันไดอันนั้นคือสินค้าอมตะที่คุณต้องเลือกแต่ไม่ผิดนะคะที่คุณจะเลือกสินค้าที่เร็ว เลือกสินค้าที่ตามแฟชั่นเลือกสินค้าตามแม่เลือกสินค้าตามคนเจ้าของเฮ้ยเจ้าของที่เป็นคนที่ฉันชอบเฮ้ยฉันติดตามคนนี้มานานแล้วคนนี้แบบว่าโอ้โหฉันชอบลีลาเขาออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้นเต้นอะไรอย่างงี้เอ้ยฉันชอบเขาเลือกตามสิ่งที่ชอบ แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้คิดนะว่าใครจะซื้อไม่วิเคราะห์นั่นแสดงว่าคุณฟังนะคะนั่นแสดงว่าคุณเตรียมเลยค่ะของมันต้องกองที่หน้าตักคุณแน่ๆแต่ก็อีกนั่นแหละ โอ้โหสินค้าเขาขายดีมากทุกคนขายไม่เคยมีใครพอขายเลยแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าแต่ทำไมฉันกองของคุณคะ ฟังครูให้ดี เพราะคุณทำพื้นฐานที่ครูให้ไปได้อย่างไม่งดงามได้อย่างไม่ไม่เขาเรียกอะไรคะไม่กระจ่าง นะคะเพราะถ้าสินค้าขายดีจริงสินค้าที่ ไม่ใช่สินค้ากระแสแต่เป็นสินค้าอมตะจะถูกวนซื้อจนหมดค่ะไม่เหลือค่ะเพราะสินค้าส่วนใหญ่มีอายุตั้งสามปี สินค้าบางอย่างนะคะมีอายุที่แบบว่านับไม่ถ้วนเลยแต่ด้วยกฎหมายแล้วเขาคุ้มครองผู้บริโภค ต่อให้จะไม่หมดอายุเขาก็ต้องให้มีวันหมดอายุเพราะเขาคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้สินค้านั้นหนึ่งเขาคุ้มครองผู้ผู้บริโภคกับคุ้มครองผู้ผลิตผู้ขายเพราะฉะนั้นทุกคนครูถึงบอกว่าวันนี้นะคะคิดวิเคราะห์ให้เป็นนี่แค่วันแรกข้อแรกนี่แค่ผ่าแผนในเรื่องของการเลือก ยังไม่เข้าสู่บทของการเงิน ทำยังไงคุณถึงจะขายแล้วได้เงินนี่ยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะทำยังไงยิ่งขายขายได้น้อยขายได้มากก็รวยได้อันนี้ยังไม่ได้ผ่าแผนข้อต่อไป เอาไว้ อี พี สอง สาม สี่ และห้า นี่คือมาผ่าแผนแค่การเลือกเฉยๆนักขายมือทองเขารวยไม่ได้หรอกค่ะถ้าเขาเลือกผิด ฟังนะคะทำไมถึงขึ้นว่าเป็นนักขายมือทองทำไมถึงแบบโอ้โหขายดีขายปังคุณถ้าไม่มีการซื้อซ้ำมันไม่มีวันขายดีได้หรอกค่ะ มันต้องเกิดการซื้อซ้ำหลายคนฟังดีๆนะคะลองวิเคราะห์ดีๆสินค้าบางแบรนด์ขายดีมาก แต่ขายดีแค่ตอนต้นค่ะเพราะอะไรเพราะก็ใครล่ะฉันละสี่ฉันละสี่ที่ไปซื้อซื้อเสร็จแล้วไงคะเออขายยังไงต่ออ้าวกูซื้อแล้วไงแล้วขายแบบไหนหรือยังไงต่อ ปรากฏว่าค่ะ ภายในไม่เกินสองปีค่ะสินค้านั้นจะปรึบทันทีเพราะไม่มีคนไม่มีคนบริโภคจริงๆไม่มีคนใช้แล้วใช้ซ้ำจริงๆสรุปสินค้าก็อยู่คามือคนซื้อคนขายนะคะอยู่คามือคนที่เปิดโอเคยังเพราะฉะนั้นต้องคิดวิเคราะห์ว่าตัวเราอ่ะจะเลือกจากอะไรเลือกจาก ฉันคลั่งไคล้ความเป็นเจ้าของคลั่งไคล้ที่เจ้าของเขาเป็นดาราคลั่งไคล้ที่เจ้าของเขาเป็นคนที่ฉันชอบคลั่งไคล้แม่ทีมคนนี้ออกมาเต้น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 คลั่งไคล้แม่ทีมคนนี้ที่ออกมาผอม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  แต่จริงไม่จริงแบบไหนกูไม่รู้อ่ะกูตัดสินใจจากความชอบ แล้วแล้วไงคะแล้วก็ต้องรับผล รับผลจากความชอบของตัวเอง เราจะไปได้ไกลจะไปได้ปังจะไปได้ดังปุริเย่ จะร่ำรวยเราต้องรู้พื้นฐานแล้วทำพื้นฐานให้ดีก่อน วันนี้หลายคนนะคะคุณ ขายของด้วยพลังงานเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ขึ้น อย่าขายด้วยพลังงานหรืออารมณ์ จงขายด้วย energy ที่อยากรวย เชื่อครู <laughs> ครูนี่โดนมาหลายดอกนะคะโดนหลายดอกโดนหลายเม็ดโดนหลายกระแสโดนไม่รู้จะโดนเท่าไหร่ อย่าขายเพราะพลังค่ะพลังตกกูก็ตกพลังขึ้นกูก็ขายดีอย่าไปทำแบบนั้นค่ะ คุณจงขายเพราะคุณมีเป้าหมายอยากรวยมีเป้าหมายอยากรอดมีเป้าหมายให้ชัดพอมันจะล่วงนึกถึงเป้าหมายเฮ้ยบ้านรออยู่เฮ้ยรถรออยู่เฮ้ย อย่างเงี้ยค่ะ อืมนี่คือสิ่งที่ครูมาให้คุณในวันนี้นะคะ